ตัวนี้ดูประตูนั้นไหมพี่ดูประตูนี้ น็อกหนึ่ง หมด
โอ๊ย ไอ้เหี้ย ไม่มึงทำไมมึงวิ่งเข้ามาอย่างเงี้ย หน้าบ้านเนี้ยบ้านมาสองอะ
เฮ้ยบ้านซ้ายก็มีอยู่นะ วิ่งแล้ว โอ้นู่นประตู น็อก บ้านนี้น็อก
บ้านมาสองมีนะ
นั่นไงเออ เฮ้ย บ้านอยู่หน้าต่างนี้หน้าต่างพี่เลย หน้าต่างมาพี่เลย เกือบน็อก ยัด ตีนึงเลยเหรอ เฮ้ย
หลังมา
หวย
นอกเมือง
ตรงไหนพี่
นอกเมือง
ใต้เนินตรงเนี้ยนั่นน่ะต้นไม้พี่เลยนี่ต้นไม้ต้นนี้สไน
อ๋อเจอละ หัวแตกแล้ว
สัตว์
บ้านเหลืองปะ
ใช่ใช่ใช่ หลังบ้านเหลือง
เฮ้ยหลังบ้านเหลืองหลังบ้านเหลือง
เฮ้ยหลังบ้านเหลือง หมด ขึ้นตรงนี้
เห็นนะ เพื่อนน็อกเพื่อนยิงน็อกว่ะ
ตายเลยตัวนี้
มาพี่น็อกแล้วนะเฮ้ยเออใช่เพื่อนยิงน็อกไป เพื่อนมันผมซ้ำไปแล้วอะ
ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้โหเจ็บมาก
ต้องปั๊มมันต้องปั๊มเลือดมันสู้ไม่ได้หรอก
พี่ไม่มีระเบิดเลยเหี้ย
มันต้องเข้าวงด้วยนะเลือดไม่ไหวพี่หรอก
รอได้รอได้
สองตัวนี้แหละ เสื้อไอเสื้อเขียวนะ
สามตัวนะ
อ่ะมันโดนหลังว่ะมันโดนข้างมา เหลือตัวเดียวอ่ะ
ตาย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  เหลือบ้าน
เสื้อเสื้อเขียว
ในสโมกขวาพี่สโมกขวา
เห็นแล้วแล้ว มันชุบอยู่ปะ
ไม่รู้ว่าน่าจะชุบตัวหนึ่ง
หมดอุ้ยเลือด
นี่ พี่โด่งเกือบตุยเฮีย
มันดึงจัดไง
เน็ตพี่มันขึ้นเป็นวันเร็วว่ะ
MK น้องหนึ่ง รถสองคัน รถตัวระวังมีรถสองคันนะ
เฮียเนท น็อกอีกหนึ่งนะ
เห็นแล้วอยู่ในห้อง เจ็บ
เฮ้ยโดนหลัง
โอ้โหริมนี้ก็มี
Hai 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 chu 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 bị bò.
เจอนี่หน้า เจอนี่ มันเหลือตัวเดียว หมด